สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ และมาอีกแล้วกับความน่ารักของน้องบิวกิ้นและน้องพีพี
พีพี กำลังจะพูดว่าพีพีและบิวกิน
บิวกิ้นอีกแล้วก็เป็นน้องบิวกิ้นน้องพีพีนะคะ จากทาง Mint Magazine Thailand ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปน่ารักน่ารักนะคะโป๊กชวนโป๊กก็คือเสียงเคาะ
ค่ะ อ่าฮะ
<laughs> ชวนบิวกิ้นพีพีมาเล่นเกมหัวแตกแลกกะละมัง พร้อมบทลงโทษสุดฮาชื่อเกมเนี้ยก็คือในทวิตเตอร์อะทางทางทวิตของของทางมินเขาบอกว่าชื่อเกมหัวแตกแลกกะละมังเป็นชื่อที่ทางกินคิด
อืม อ๋อ
อ่าโอเคว่าจะมาโป๊กปักอะไรกันยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะไปค่ะ
เข้าหัวแล้ว สวัสดีครับบิวกิ้นครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมา เล่นเกมหัวแตกแลกกะละมังครับก็เกมก็ง่ายๆเลยก็คือผมเนี่ยจะเป็นคนตีครับตีก็จะตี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 
Black and white
ดูหน้าน้อง
ไปเรื่อยถ้าหัวแตกเมื่อไหร่ก็เอากะละมังกลับบ้านไป
โอเคจบรู้เรื่อง
ไปเล่นกันเลยครับ
ขอยิงฉุบอ๋อ
อืม
จุบจูจุบอะไร
เล่น
ไม่ถามอะไรอะไร
ไอ้ดูว่าต้องกดกิ่งอ่ะ
สัญชาตญาณ
ให้ทำหน้าหล่อน้อยที่สุดในกล้องทำสิ
ทำไม่เป็นหล่ออยู่แล้วไงยูแหละเป็นคนทำ
ยิง
ทำไงอ่ะ
อยู่
เอ้ยทำแล้วนี่โอ้ยนี่ก็ไม่ค่อยหล่ออยู่แล้ว
อยู่ บ้า
เร็วทำหน้าหล่อน้อยที่สุดแล้ว
ทำไงทำไง
เออไม่หล่อเลยวางตรง
น่ารัก
เกลียด
กลางดิ
อย่ามาโก
ว่านี่มันไม่ตรงกลางตรงนี้มันค่อนไปฝั่งนู้นชัดถอยดิอย่าอย่ามาก่ายอย่างนี้ดิถอยดิถอยออกมาดิ
ง มันก็โกงรอบๆอ่ะ
มันโกงอะไรอะยูชนะยูต้องตี
อ้าวเหรอชนะต้องตีเหรอ
เอามาเลยเอามาคืนเอาจบแล้ว
น่ารักมันเขาหยอกเอินกัน
อะไรไม่ยอมฟังเกม
ไม่เสียงแปดเสียงเก้า
หยิบกันมากเลยหยิบกระมังถือเลยแล้วเขียนล่าง
ไม่ยอมฟังเกม
อะไรอ่ะให้ทำหน้าน่ารักใส่กล้อง
เอาทำนี่เหมือนหน้าน่าเกลียด
เหมือนกันไง
ไว้ตรงกลางชุบชุบนะ
จุ๊บจูจุ๊บ
กิน
เอาอันนั้นมา
กินชนะ
ก่อน
ใครชนะเมื่อกี้กินใช่ไหม
กินกิน
เอามาวาง
กินต้องจะ
ฟัง
ก็วางดิแล้วจะเชื่อใจได้ไงเอา
เร็ว
เกมจริงจังมาก
มาวาง แลกกันแลกกันแลก
แลกกันแล้วมือข้างนั้นมา
แลกกันก่อนขอจับขอจับก่อนขอจับขอจับขอจับ
โก
เปิดฟัง
มันผิดเหรอ
มัน มันจะจบไหมเนี่ย
เนี่ยเอามือออกดิ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวดิอย่าอย่าอย่าเข้าใกล้ดิถอยถอย
ถอยดิ
ถอยถอยถอยเดี๋ยวรอเขานับดิ
โอ้ยกินกอง
โดน
ไม่เกี่ยวมันเริ่มไปแล้ว
เอออย่าเอามือออก
เฮ้ยอย่าเอามือกับมือมาใกล้ดิ
เลี้ยวตัวเองอ่ะ
เออ
เฮ้ย
เอามือออกนี่มันข้ามอย่างนี้อยู่กลางเนี่ยมือมืออย่า
อืม
เอ้ยอย่าดิ
เอา เอาจับมือจับมือจับมือ
แล้วตัวเองอ่ะ
แตะไว้แตะไว้เลยไม่ไม่แตะเลย
เดี๋ยว อย่าขี้โกง
เร็วเร็วแตะไปข้างบนเร็ว
อย่าจับสิขี้โกงอ่ะ
ชนะไหมอ่ะ
เอออะไรอ่ะ
ชนะเอ้ย
ก็เล่นตามเกมอ่ะ เล่นตามเกมอ่ะ
เสียงกินน่ะ
อื ม ๆ
เร็วมันจะยากอะไร
โอ๊ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เต้นเพลงสันทนาการ
เร็วเต้นเมาคีล่าสัตว์ เออ ไม่ใช่เมาคีล่าสัตว์ จูชูชุบ
เขาเขาขี้โกง
ขี้โกงอะไรอันนี้ไม่โกงแล้ว
ต้องวางก่อน
วางก่อนเลยต้องวางแล้ว
ต้องวางวาง
ต้องตีเลยแพ้แล้ว
ไม่ใช่ต้องวาง
แพ้แล้ว
ดูเสียง
เออ
เอามาจับ
ยอมเออ
อย่าไปดูดิก็หยิบไปเลย
อ๋อ โอเคโอเคเขาบอกว่าให้เล่าเรื่องที่น่าอายที่สุดในชีวิตนะและเรื่องที่น่าอายที่สุดของผมก็คือผมเนี่ย ขึ้นบันไดเลื่อนผิดฝั่ง น่าอายปะ
ดูพี่พีมอง
ครับผมยังไงก็ฝากติดตาม
<laughs>
เอ้า
พวกเราสองคนนะครับ
อุ๊ย จบแล้วเหรอ?
ด้วยนะครับ
ครับผมก็อย่าลืมนะครับ
กำลังเพลิน อุ๊ย
แล้วเจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนกะละมังกินกิน
<laughs>
โอเคกินอย่าท้าทายอำนาจมืด
น่า โอ้
คือเหมือนพอเขาเล่นกันสองคนอ่ะแล้วแบบเหมือนคนอื่นเป็นอากาศไปเลยนะ
แล้วเห็นเลยว่า
เสียงเขาใช้คนละโทนกันกับแบบเวลาพูดหน้ากล้องนะ
ใช่
เวลาเขาเล่นกันแบบกินใช้เสียงคนละโทนเวลาคุยกับพีพีนะ
ใช่ แล้วก็เวลา เวลาแบบ คือ คือเวลาพีพีไม่ยอมอะ
อืม
กิ้นก็จะยอม กิ้นยอมตลอ
ใช่ คือเราสังเกตแบบปกติเราจะฟังก็คือแบบเวลามีสัมภาษณ์
ด
เขาก็จะใช้โทนบิวเสียงโทนบิวกิ้นเนี่ยพอแมนเล่นกันสองคนจังหวะเขาพูดกันสองคนอ่ะ
อืม
เสียงสองเสียงสามเสียงแปดกันทั้งนั้น
แล้วทำไมตัวเองไม่วางอะ
ก็ตัวเองอย่างเงี้ยเราจะแบบใช้โทนเสียงแล้วเราก็แบบ
<laughs> น่ารักเนาะ แบบยิ่ง ข เห็นเขาเล่นอย่างเงี้ย มันดูเป็น
ครั้งครั้งก่อนครั้งที่แล้วของมินจะเป็นไอ้นั่นไงอะไรนะ
ธรรมชาติของเขาอะ
จะไอจับเครื่องจับเท็จ
อา ใช่ๆๆๆ
เออ อันนั้นก็ได้รู้หลาย ๆเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังอันนี้ก็คือก็ได้รู้โมเมนต์เวลาเขาเล่นเกมกันสองคนก็
ใช่ แต่ดูแบบ
กินก็แกล้งชนะไอ้ชนะไปงั้นแหละสุดท้ายก็ยอมเธอ
ใช่
เกิดมาเพื่อยอมเขาบอกเขาเคยบอกไว้เกิดมาเพื่อยอมผมยอมอยู่แล้วอืมน่ารักจังเลยคิดถึงตอนนี้อยู่ภูเก็ต <laughs> กำลังรอกำลังรอแปลรักอยู่แบบรีบมาได้แล้ว
ใช่ น่ารักอะ <chuckles> อ้าวน้องไปทำไม?
part สองอยากดูเต็มทีแล้ว
หมายถึงว่าอะไรอยู่ภูเก็ต?
ไม่ตอนนี้น้องอยู่ภูเก็ตไง
อ้าวเหรอ
น้องไปถ่ายงานอยู่ที่ภูเก็ต
อ๋อ
เราก็แบบเอออยากดูแปลรัก part part สอง
อ่า ซีซัน ใช่ไหมซีซันสองพาร์ตสองอืม
ก็เรียก part สองสิเออเขาเรียก part สองกันนะคะแบบอุ้ยตื่นเต้นจังเลยว่าจะเป็นยังไง
อืมอยากดูแล้ว
ต้องต้องดีแน่ๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย